สวัสดีครับผมแต้มนะครับผม วันนี้มาเล่นเกม Ghost of Tsushima ให้ดูกันนะครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่เกาะ Tsushima นะครับผมก็จะต้องทำการปลดล็อกเกาะนี้จากมองโก นั่นเอง ไปเริ่มกันเลยนะครับผมนี่ผมจะเล่นตามเนื้อเรื่องหลักที่มันดำเนินการอยู่นะเดี๋ยวไปดูกันว่า ต้องต่อจากครั้งที่แล้วยังไงบ้าง
近江から上野岳の砦に続く古道があるんだ。だけど蒙古に陣取られてる。散らすにも味方が欲しいね。佐護山に狩人の集団がいる。頭はたけし。
友なのか。
違う。だけど手を貸してくれる。弓の腕はかなりのもんだよ。一人で会ってきて。私は志村の城を抜けて近江に行ってくる。
皆と共に南を攻めろ。俺は狩人を連れ北から攻め入ろう。
うまくいくかな。
ああ。
อ๋อ
抜かるでないぞ。
あんたも。
ไปครับ เราต้องไป ค้นหาค่ายของทาเคชิในตำบลนางโงะ เฮียเราไปยังไงแล้วนะโอ้โห very far ไกลมาก
来い。
เราเรียกม้ามาขี่ไปครับ เกมนี้ก็เวลาการเดินทางในเกมเราก็สามารถขี่ม้าได้นะครับ ขี่ม้ายากไหมก็ เดินตรงเฉยๆไปเท่านั้นเอง นะครับ ข้ามแม่น้ำไปเลยไหม ทะเลสาบทะเลสาบนี้เป็นน้ำแข็งนะโอ้ภาพสวยไหมสวยไหม เนี่ยตอนนี้อยู่ไอหาดแล้วครับ จะเป็นภาพที่แบบ เหมือนภาพวาด เหมือนไหม จะสรุปภาพให้ไปยังไงวะเนี่ย ทะลุอย่างนี้ไปเลยเหรอ เฮ้ยมีถนนเปล่า เฮ้ยเจอ เอาสักหน่อยไหม นี่ประจันหน้า
太刀を抜け。
นี่เราต้องช่วยเพราะชาวบ้านโดนนั่นอยู่ ดู มันบังกูไอ้เหี้ยโดนเลยกู พระเอกกู ไอ้เหี้ย ถอยก่อน หนึ่งที สองที โอ้ยเชี่ย หนึ่งทีไปทีนึง ไป เอาไป เอาไปเป็นไงสายธนู เกือบตาย my god ที่เรากดมีดขว้างกดอะไรวะเนี่ย อ๋อมีดขว้าง มันกดมีดสั้นยังไงอ๋อนี่ไง โถ่เอ้ยกด R1 โอเคเดี๋ยวรอบหน้าใหม่นะครับ เราไปที่ ภารกิจหลักเราต่อ หันออกมา คือผมยังไม่เห็นถนนนะเมื่อกี้ แต่ว่าเหมือนวิ่งตัดทุ่งไปน่าจะเร็วกว่า นี่เลยไหมโอ้ยแสบตาเสียเหลือเกิน มีกวาง มันวิ่งแบบไม่มีจุดหมายสุดๆเจอป้อมแล้ว ป้อมค่าย น่าจะไม่ใช่ของเรา แต่นี่คือที่ที่เราจะ ข้ามไปก่อนได้ไหมอ่ะ มาดูแมปก่อน อ๋อจริงมันต้องข้ามไปได้แหละ เราจะไปตามเนื้อเรื่องหลักนะครับผมเพราะว่าการปกป้องเกาะซูชิมะเนี่ยมีเวลาจำกัดเราต้องรีบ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  นี่ยังเป็นเขตมองโกอยู่เลย จริงๆก็ ถ้าเข้าไปเนี่ยก็เหมือนไปเก็บฟาร์มของแล้วก็ไปอัพของก็ได้นะครับผมดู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  ดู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  เอาไม่สู้กับหมีแล้วเหรอ ธนูก็โอเคอยู่นะ อ๋อ โอ้ยน้องหมีตาย เอาได้หนังสัตว์เฉย เหยียบหมี คือบางทีเวลาสู้กับพวกเนี้ยแล้วก็หลงทางไว้ หาถนนไม่เจอเพราะบางทีสู้วิ่งเข้ามาในป่า ตำบลซาโงะ นะครับผม มีคนด้องอยู่ เก็บธนูซะงั้น อยู่ที่ไหนวะเนี่ย คนนี้ เฮ้ยกระโดดซะงั้น โอเค
神はあなたに望みをかけております。
นี่มาเราเก่งจัง ครับครับ นกสีทองนี่คืออะไร อุ้ยกระโดดเฉย อะไรวะเนี่ย แท่นฟันไม้สังเดี๋ยวขอลงก่อนนะครับ อยู่ตรงไหนของโลกวะเนี่ย โอเค อ๋อโอเคอ๋อเมื่อกี้เราผ่านเขตมองโกมาด้วย นะครับผม ก็ อันนี้เหมือนจะเป็น side quest บ้างมาดูกันนะครับ side quest อ๋อให้กดตามแค่นี้เองตึกตึกตึก ตึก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  มันก็จำไม่ได้หมดก็พอแล้ว แล้วก็ไม่ต้องรีบ สุดยอด เพิ่มขวัญกำลังใจ ดูครับโอ้สูงกลัว เราต้องไปทางไหนอุ้ย มีอะไรให้โดดข้ามด้วย ให้ลม ไปทางนู้นนะครับ เท่ ลองกระโดดดูไหม มันทำให้เร็วขึ้นไหม น้องม้าว่าไง ม้าไปไหนแล้วล่ะ อ่ะลักของอีกแล้ว ไปขี่ม้าก็ได้ เจอกัน เจอพวกวะ
参る。
เอาใหม่แก้มือแก้มือ ตั้งใจตั้งใจ อีกแล้ววันนี้กู ไอ้เหี้ย มันกลัวเราละ กิบ ฝานั้นไปดอกหนึ่ง อุ้ย อุ้ยโอ้ย ชิบหายละ มา อุ้ยมีธนูอยู่ด้วย มีอีกตัวนึง หลบ อุ้ยโอ้โห รอดเว้ย Oh my god ทางอีกยาวไกล ทุบ เท่เหลือเกินพ่อ กดเติมเลือดหน่อย แล้วเจอกัน รังจิ้งจอกครับผม นี่ จิ้งจอกยังจะมีของอยู่นะแต่ว่าเราไม่เก็บ ไปทางไหนวะ อีกนี่จะถึงแล้วนี่ ค้นหาค่าย เราไปที่สูงที่สุดนะ ค่ายนายตั้งอยู่บนจุดที่สูงที่สุดนะ โอ้เจอด้วย ฮัลโหล คือเป็นค่ายของคนญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้ เรามารับภารกิจต่อ โอเค เรามาดูกันว่าภารกิจต่อไปของเราจะเป็นยังไงกันนะครับขอบคุณที่ดูคลิปนี้
そこのお方、温まってってくれ。
เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
いつまで続くんだ。